สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นจีนเช้าของวันที่2มีนา65นะคะ ตัวเด่นก็คือ3กับ6ตัวกันตัวรองก็คือ4กับ7เนาะ3ก็มี3 2 3 3 3 4 3 5 3 7 6ก็6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 4ก็4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 7นี่รูด7เลย3ตัวก็4 3 3 3 4 5 1 2 0 3 1 2 9 1 2 6 7 5 6 8 9 7 6 8ต่อมาหุ้นจีนบ่าย5 1 5 2 5 3 5 4 5 7 5 9 8ก็รูด8 6ก็6 0 6 2 6 4 6 6 6 7 6 8 6 9 9ก็9 0 9 1 9 3 9 5 9 6 9 8 3ตัวก็6 9 8 5 8 7 8 1 7 4 7 3 1 4 3 6 5 2ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ ถูก3ตัวตรงๆเนาะ2ตัวบนล่างนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับเราด้วยเด้อ เพื่อนๆทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆเด้อ ถูก3ตัวตรงๆ2ตัวบนล่างเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ